เพราะว่าเอทานคอลลาเจนมาเยอะมากทั้งแบบเม็ดแบบชงนะจนเอรู้แล้วค่ะว่าคอลลาเจนที่เห็นผลดีที่สุดสำหรับตัวเอนะคะ คือคอลลาเจนแบบชง และเอนะบอกเลยว่าพอทานไปนะคะ คือรู้สึกได้เลยเวลาที่เราอายุแบบมากขึ้น อายุขึ้น 30 ไปแล้วเงี้ยเราจะยิ่งเห็นเลยนะคะ โดยเฉพาะผิวที่มันแบบเคยแห้ง มันชุ่มชื้นขึ้นมันแต่งหน้าติดง่าย และริ้วรอยใต้ตาคือมันตื้นนะคะ จนตอนนี้คือมันเต็มแล้ว เพราะว่าเอทานทุกวันจริง ๆนะคะ และที่สำคัญคอลลาเจนที่ดีจะต้องมีครบดูแลได้จบเลยนะคะ อย่างโมเน่ตัวนี้ที่เอเลือกดื่มเป็นประจำมันเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมได้ค่อนข้างไวดูดซึมได้ค่อนข้างดี เนื่องจากโมเลกุลเล็กนะเป็นไตรเปปไทด์และที่สำคัญนะคะเขาไม่ได้มีคอลลาเจนอย่างเดียว คือดูข้างหลังนี่ มีสารสกัดจาก acerola cherry กรด alpha lipoic acid นะคะ วิตามินซี เม็ดองุ่น เปลือกสนกลูตาไทโอน โอ้ย คือเอาเป็นว่าอะไรที่มันดูแลผิวนะคะ ให้กระจ่างใส ให้ลดริ้วรอยผิวอ่อนกว่าวัยชะลอวัยนะคะ ผิวเต่งตึง และที่สำคัญ เอต้องบอกว่าคอลลาเจนนะมันไม่ได้มีดีแค่ในเรื่องของการดูแลผิวพรรณอย่างเดียว ถ้าดื่มปุ๊บมันจะได้อะไรรู้ไหมมันจะได้ผมที่แข็งแรงนะคะ เล็บที่แข็งแรง และเอมีปัญหาปวดข้อเวลาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อคือกินตัวเนี้ยไปเอลดลงค่ะ อาการปวดมันค่อนข้างดีขึ้นเลย แล้วตอนเนี้ยคือไม่ปวดแล้วนะคะ และที่สำคัญตัวเนี้ยเอรู้สึกว่ามันชงง่ายละลายไว ชงกับอะไรก็ได้อะมันมีความสุขในการที่แบบเราจะดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้น แล้วมันไม่คาวอะคอลลาเจนเดี๋ยวนี้คือยิ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าทานง่ายจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังตามหาคอลลาเจนดีๆในการดูแลตัวเองนะ ในการดูแลสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณนะคะ เอแนะนำโมเน่ตัวนี้เลย คือกินดีของดีต้องลองให้ได้ค่ะ